ฮัลโหลครับ
นี่ตัวจริงไหมเนี่ย
ฮัลโหลใครอ่ะ
ครับผม
อาติพี่ชาย
ผมแสนว่า
อาติเรียกไม่ตายหายเหรอ หมอหมอหมอฮะมาแล้วครับหมอ
เสียงคุ้น
ให้ไปส่งไหม
หมอไปได้ยังอะหมอสวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับ
เอ่อ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
เออเชิญครับ
เอาหมอหมอลงเตียงเนี่ย
เชิญเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตใส่บิลให้นะคะ
โอเคได้ครับยินดีครับ
ทำไมทรงคุณเฉินเป็นไง
เอ่อฟ้ากลั่นแกล้งอะครับ เลยต้องไปหาเนี่ยครับสำคัญบอกสำนักนายกครับ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
นึกว่าทำคีโมโรงพยาบาล
เออคุณตำรวจเออเนี่ยพลาดนิดเดียวแซวตลอดนะ มีตอนลงเตียงเท่ๆด้วยเหรอ เชี่ยอะไรวะเนี่ย
ที่บาร์ทำร้ายร่างกายกันเหรอ
ฮะ
เออมีเหตุทำร้ายร่างกาย
อ๋อใช่เหรอครับ
ใช่ครับ
เออว่าแต่ผมจะไปเปลี่ยนชุดได้ไงครับคุณตำรวจ
เอ่อเปลี่ยนชุดกระรานเปลี่ยนชุดเลยครับ
โอเคได้ครับเดี๋ยว
ทรงผมหรือว่าจะไปเปลี่ยน
เออทรงผมด้วยก็ได้ครับ
ทรงผมก็ไปร้านทำผมแต่ต้องต้องคุยกับอันนี้มันมันมันเข้ามาเลยสภาพนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับแต่ไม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 ่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวเสียเงินเปลี่ยนเอาก็ได้ครับไม่เป็นไรหรอกมันจะได้ไม่ต้องไปวุ่นวายกับพวกนายกครับไม่เป็นไรหรอก
โอเคนั่นเดี๋ยวผมพาไปร้าน
ครับ เออเยี่ยเสียง เอ บี นะ ไม่อันนี้ตอนนี้อยู่ร้อนครับอยู่ร้อนครับแวะมาหาลุงเลยแหละครับจะแวะมาหาลุงมาหาอะไรเนี่ยแหละแวะมาโผล่ในประเทศซะหน่อย ขับรถไปไหนของเขาวะนะ เออว่าแต่คุณตำรวจโทษทีครับพอดีผมลืมไปว่าผมน่าจะต้องให้นายกครับเพราะว่าหน้าผมมันมันหน้าผมมันแปลกหมดเลยครับคิ้วไม่มีด้วยครับ
เปลี่ยนรถกันนะ
ครับผมครับ
แต่ไม่แน่ใจว่าเขาอยู่หรือเปล่าแต่เดี๋ยวพาไปที่นั่น
โอเคได้ครับผมครับ เออผมลืมไปว่าหน้าผมไม่มีคิ้วลืมลืม สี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 
ได้ครับ
ครับ เอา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  ว่าแต่คุณตำรวจชื่ออะไรครับเนี่ย
อ่าสควิตครับ
โซโซควิด
สควิต
อ๋อสควิตอ๋อใช่ใช่ใช่ถ้าอย่างนี้เราเคยเจอกันแล้วครับชื่อคุณอยู่ อุ้ยปล้น เอ ที เอ็ม เลยครับลุงเป็ดนะ
ฮะ
เขาปล้น เอ ที เอ็ม
ใช่ใช่
สภาพเหมือนเขาปล้น เอ ที เอ็ม ไหวเลยครับ
อ่า เขาก็วิ่งทุลักทุเล อุ้ย
อุ้ย ชิบหายแล้ว
อ่าโทษครับ ฮัลโหลเป็นไรไหม
โอ้ไม่เป็นไรครับผมขอฝ่าเลยนะครับคุณตำรวจ
อ่าอ่าครับโอเคครับโทษทีโทษทีครับ
ครับ
โอ้
ฮัลโหลเป็นไรไหม
โอ้ไม่เป็นไรครับผมขอฝ่าเลยนะครับคุณตำรวจ
อ่าอ่าครับโอเคครับโทษทีโทษทีครับ
ครับ
โอ้ นี่ผมถามไปเลยครับคุณตำรวจถ้าเจอพวกคนขโมยรถแบบว่าขโมยรถประชาชนเนี่ยประชาชนอย่างเงี้ยปุ๊บจะโดนจับไหมครับเนี่ย
โดนครับโดนเลย
แล้วถ้าเขาหนีเลยครับ
หนีก็ก็เราก็ดูเลขเขาแล้วก็ mark
อ๋อประกาศจับใช่ไหมครับ
มันจะขึ้น mark ที่หัวเลยดูเลขแล้วก็ประกาศ wanted
mark หัวเลยเหรอ
ใช่
แล้วอย่างนี้นานแค่ไหนไอ้ mark หัวมันจะหายครับเนี่ย
มันแล้วแต่เคสครับมันบางทีก็ห้านาทีสิบนาทีสิบห้านาทีครึ่งชั่วโมงแล้วแต่คดี
โหดว่ะ ว่าแต่นี่
มันก็หนีได้ครับ
อ๋อแต่ก็หนีได้ใช่ไหมครับผมอยากรู้นี่คืออะไรครับเนี่ย เชี่ยน่าจะมันอยู่นะ ผมว่าสองห้าหกมันชัวร์
โอเคครับ น่าจะไม่อยู่นะครับ
โคตรสวย
เขาไม่มีการพิมพ์เรียกแล้วฮะเราต้องมาหาที่อย่างเดียว
อ๋อถ้าเขาไม่มีให้พิมพ์เรียกต้องมาหาที่นี่อย่างเดียวเลยเหรอครับ
ใช่
ถ้าเขาอยู่เขาจะอยู่ที่นี่แหละครับ
ใช่ครับเขาจะทำคดีนี้
อ๋อนี่คือสำนักงานนายกครับได้ครับ
เดี๋ยว ได้เจอคนเยอะครับ
โอเคครับ แต่คุณตำรวจ ว่าแต่ที่ร้านเปลี่ยนไอ้ร้านเปลี่ยนทรงผมมันมันมันผมสามารถแต่งหนวดแต่งคิ้วแต่งอะไรได้ไหมอะ
ผมไม่แน่ใจนะผมไม่
เราแวะไปดูได้ไหมเราแวะไปดูได้ไหมขอบคุณครับ ผมว่าน่าจะมันนะถ้าอย่างนั้นอะ ถ้าสองห้าหกเป็นแผ่นนี้มันเลยนะ โอ้อย่างมันเลยนะ เออคุณตำรวจไม่ทราบว่าถ้าเกิดผมอยากจะปรับให้มันเป็นผมแบบตะโกนตะโกนดังๆนี่ต้องยังไงครับต้องทำมือยังไง
เออ เออทำมือเป็นตัวแซดครับ
อ๋อ โอเคครับครับ โอเค อ่าใช่ไม่ค่อยเอาไป อยู่นะเคยแต่งอยู่นะแบบนี้เลยแผ่นเราเออผมก็ว่าอยู่ว่าแบบนี้แหละแผ่นตอนหกมันคุณคุณว่ามันเคยเอาให้ดูอยู่
ข้างบนน่าจะไล่เคสกันอยู่
โอเคครับ นี่มีคนก่อคดีด้วยเหรอครับ
เยอะมากครับเยอะโคตร
จริงนะครับเยอะโคตรเลยเหรอ
ไอ
เฟี้ยว คุณตำรวจครับไปร้านเสื้อผ้ากันฮะเสร็จแล้วฮะขอบคุณครับ
เปลี่ยนเสื้อได้ไหมครับ
ครับผมเปลี่ยนผ้าแป๊บเดียวฮะ คิ้วหนูแท้อะไม่ได้หรอกช่างมันเถอะ ลาก่อนหน้าเกลี้ยงเก่าไม่มีแล้วไม่มีหน้าเกลี้ยงเก่าแล้วมันเป็นเวอร์ชั่นโตไปแล้ว
ไม่ค่อยอยู่ที่กาลาดเขาชอบไปรวมกันที่บาร์
อ๋อเขารวมตัวกันอยู่บาร์เหรอครับ
ใช่
บาร์คืออะไรเหรอครับเนี่ยคุณตำรวจมาเล่าให้ฟังหน่อย
บาร์ก็มันจะเป็น
โอเคเดี๋ยวผมซื้อแว่นแป๊บเดียวครับ แต่งตัวง่ายๆอย่างนี้แหละ ขี้เกียจแต่งเยอะ เฟี้ยว นะครับคุณตำรวจขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวไปส่งไว้ที่บ้านนะครับ
โอเคขอบคุณครับ แต่งง่ายๆแต่งง่ายๆ ว่าแต่บาร์นี่คนอยู่เยอะมากเลยเหรอครับ
เอ่อค่อนข้างเยอะครับบางทีก็ไม่มากแต่ก็ก็มีคน
อ๋อ
มากกว่ากาลาดแล้วก็
อืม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  ส่งโจรปล้นจริง <laughs> วัยรุ่นของถมไอ้ปากดี วัยรุ่นของถมปูงอ่ะเดี๋ยวตบปากเลยไอ้เจ้าวัยรุ่นของถมคุณตำรวจครับว่าแบบแวะซื้อโทรศัพท์แป๊บนึงได้ไหมฮะ
โอเคครับเดี๋ยวต้อง
ครับครับ
ขึ้นไปใหม่
ได้ครับผมครับ
เอาผมไปก็ได้แต่ผมไปซื้อใหม่เดี๋ยว
โอเคเดี๋ยวผมเอาเงินให้เลยก็ได้ครับเท่าไหร่ครับ
ใช่เพราะผมจะได้ไม่ต้องวนขึ้นไป
ขอบคุณครับ โอ้คุณตำรวจสควิตที่ใจดีเหมือนกันนะเนี่ย นี่โหถ้าผมเป็นโจรที่ผมเจอคุณตำรวจสควิตผมจะกล้าทำเร็วไหมเนี่ย
ก็ปกติครับ
คุณเป็นคนดีซะขนาดนี้อ่ะ โอ้ยคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เชด ว่าแต่บาร์ที่มีแต่แท็กซี่มาเที่ยวแล้วเนี่ย
เอ่อประชาชนส่วนมากยังไม่มีรถกันเลยครับ
อ๋อ ขอบคุณครับคุณตำรวจสควิตแต่ขอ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 ซื้อโทรศัพท์ต่อเลยครับเท่าไหร่ครับ
ครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ได้
อุ้ยซื้อดีกว่าครับเกรงใจอย่างน้อยเอาคุณสควิตได้เอาเงินไปซื้อ
ได้นะผมเปิดกระเป๋า
อย่างน้อยรับรับตังค์สักนิดนึงก็ยังดีเออผมเปิดกระเป๋าไม่ขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวด้วยจะไปเลยก็ปิดฝา
เก็บเอาวางไม่เลยวางไม่เลยพอแล้วพอแล้ววางไม่เลย
อย่าเพิ่งกดนะเดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันตก
โอเคฮะ
เท่าไหร่ครับเนี่ยราคาปกติคุณคุณ
ประมาณห้าร้อยครับ
เจ๊ป่ะเจ๊เป็นตัวนี้
เจ๊
ฮะ
ทำไมเจ๊เป็นเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณสวิตเป่าเบอร์อะไรครับเนี่ย
ไหนแล้วทำยังไงดีเนี่ย
ต้องออกเข้าใหม่เดี๋ยวเจ๊
คุณสวิตเป่าเบอร์อะไรฮะ
เป็นสเดบล็อกเลย
คุณสวิตเป่าเบอร์อะไรนะครับ
กระเป๋าเจ็ด
เอ้ยถ้าเกิดผมกดผิดผมกดโยนทิ้งของผมทำไงดีฮะ
อ้าวโยนทิ้งของเหรอ
มันกำลังโหลดโยนทิ้งของนะผมทำไงดี
ก็ก็กดกีฟมาเลยนะครับไม่แน่ผมไม่เคย cancel นะดิ เงินต้องหายฟรีแน่เลย
จ้ะแล้วผมโยนทิ้งเงินไปด้วยห้าร้อย
เงินหายฟรีแน่เลย
ไปแล้ว
เข้าไปดูข้างในนะครับข้างใน
โอเคครับขอบคุณมากครับคุณสควิตขอบคุณครับ แม่ง
อ่ะพี่ชายสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีเด้อครับดูบอล
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมเฉินครับ โอ้ยเจ๋งว่ะ
ให้เสี่ยงคุณคุณ
เอ้าพี่บ่าว
เอ้า
พี่บ่าวปะครับน่ะ
ครับ
เออสวัสดีครับเฉินเองครับ
สวัสดีน้องชาย
สวัสดีครับสวัสดีไม่ได้ครับพี่บ่าวลองเก็บดูได้ไหมเฉินเก็บไม่ขึ้นครับ
ไม่ขึ้นเนาะ ไม่เป็นไร มีโทรศัพท์ยังอ่ะ
มีแล้วครับมีแล้วครับมีแล้วครับมีแล้วมีมีตำรวจเขาเขา ใจดีให้มาครับ
โอเค
เฉินลองกด pick up มันไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
ผมบอกให้เอาไปฝากไม่ฝาก ลืมดูเลย ไม่ได้ครับ
ได้ไหมพี่
สวัสดีครับเจ๊
ก็หนึ่งมันขึ้นที่ธนาคาร
มาเลยผมเจ็บนะ
น้องเจิ้นโพสโพสโพส
ครับ
โพสเบอร์บนทวิต
เพิร์ดโบบนทวิตได้ครับได้ครับ
เจ๊ผู้มีเมตตา โอบอ้อมอารี
เพื่อเกมได้โต
เก็บได้เก็บได้
อุ้ยคุณเรียกคนหัวชมพูเก็บได้ฮะโอ้อย่างเจ๋งเลย
นี่ชื่อน้องพิงกับน้องพิง
เอ่อเฉินเลขแปดศูนย์ครับ ขอบคุณครับคุณพิงค์ขอบคุณครับ
หนึ่งหนึ่งห้าจ้ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาเอาล้มแล้ว
พิงน้องใจอยู่แน่
ไม่รู้อะให้โทรหาไปละ
โตโตบอกน้องเจิ้นอยู่บ้า
คนดูช่วยจำเบอร์ดิ
โชค
แปดสองหนึ่งเก้าเจ็ดสี่สอง
โชคแม่ของเงินซองสองพัน
ไม่มี
เดี๋ยวเงินที่แม่ให้ลูกไปวันนั้นน่ะแม่
ฮัลโหล
ให้แม่เลยสุภโชค
พี่พี่บ่าวตามหาพี่บ่าวบอกอยู่บาร์
ไม่มีเงินเลย
ใช่เหรอลูก
ลูกพี่ลูกพี่เจ๊กด
ไม่ไม่ถึง
กดรถไปสองคันไหนคิดว่าหมดตัวปะล่ะ
อะไรนะ
เผลอกดซื้อรถไปสองคันไหน
สี่หรือหกพันนะ
เออหมดหมดตัว
สี่สี่
เปล่าฮัลโหล
อยู่แค่สี่
นี่เสียงเปล่าอ่ะ
ใครเรียก
เจิ้นผีแป๊บ
ไม่พี่บ่าวถามหา
อ๋อ
มาบอกแล้วว่าเจิ้นเจิ้นอยู่
อยู่ไหมเนี่ย
อ่าโอเค เพราะว่ารอก่อน
อ๋อ
ใครมาวะ
น้องชาย
ครับพี่
มีข้อคืนนะแม่ไปตีให้น้องคนไปนะ
ครับครับลุงเป็ดครับครับ
เออลุงแม็กรออยู่ที่คาสิโน
ใช่เหรอครับได้ครับไปสิครับไป
เลยบอกกูไปดูไม่
ว่าแต่ลุงออกจากคุกไปแล้วครับครับอยู่อยู่นี่ครับใช่ครับ
เพิ่งออกมา
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อ่าพี่บ่าวลองลองไปถาม
สวัสดีอาเฉิน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้โหเป็นไงมาไงเนี่ยสบายดีป่ะ
<laughs> สบายดีครับสบายดีว่าแต่นี่
อ่า
นี่
ยืมโต๊ะ
ชื่อเอ่อ
ไม่ไม่ไม่
อ่า
ไม่ไม่ไม่ต้อง
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
อ่าเออ
มันติดตรงปากอ่ะติดตรงปาก
ไม่
ชื่อบวยค่ะ
อ๋อเจ๊บวยเหรอ
ไม่เดี๋ยวเขาก็มีที่
ครับครับลุงเป็ด
กูอย่าง
มาเอาเอา
เอาละเอาละ
มาเอาเบอร์เอาเบอร์เอาเบอร์ลุงเอ่อแม็กไปได้เดี๋ยว
ได้ครับได้ครับได้ครับ
พอดีมันมีตุ๊ดอยู่ตรงนั้นลุงแพ้ลุงแพ้
ดีครับ ได้เลยครับดีครับดีครับ
เอาเบอร์เอาเบอร์ลุงแม็กให้
ได้ครับได้ครับได้เลยครับดีครับขอขอบคุณครับ
ศูนย์เก้าแปดขีดเก้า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  เก้าสี่ตัวด้านหลังอ่ะศูนย์เก้าแปดแล้วก็เก้าสี่ตัว
อ๋อโอเคได้ครับผมเมมแล้วเรียบร้อยครับ
แจ็คกี้อ่ะเฉินเนี่ยแจ็คกี้
เฮ้ยแจ็คกี้ เฮ้ยแจ็คกี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้โหแหมมาทุกทริปเชียวนะ ก็เกินไป
ไปไหนมาครับเนี่ย
เพิ่งมาเองเนี่ยนี่มันจะไปหาลุงเนี่ยเขาเพิ่งได้เบอร์เพิ่งได้เบอร์จากลุงเป็ดเขาบอกให้เบอร์ลุงแม็กว่าลุงแม็กอยู่คาสิโนเนี่ยไปปะ
ไปไหมไปไหม
ไปดิไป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 
มามารถป้มมารถป้ม
ได้ครับลุงลุงเป็ดขอบคุณครับ
พร้อมเดี๋ยวเจอกัน
ได้ครับขอบคุณมากครับไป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 
พอแม่แจ็คกี้
ไม่ได้ขโมยมาไม่ได้แจ็คกี้
ไม่ใช่รถผมสิโถ่เอ้ยเรามันเรามันกลับตัวกลับใจกันได้
อ๋อคิดว่าขโมยมาคิดว่าเอาซะแล้ว
เย้ ไปมาพี่บ่าวมา
แล้วพี่บ่าวมาไงอ่ะแท็กซี่อ่ะพี่
ระบบแอร์ธรรมชาติซะด้วย
ครับแท็กซี่
ธรรมดา
โอ้โห
ประตูประตู
ใส่สูทขับแท็กซี่นะพี่
กับผม
โอ้โห
มันเป็นสูตร กล้องแท็กซี่
โอ้โหแต่งตัวดีซะด้วยอุ้ยว่าแต่คันหลังเนี่ยรถแพงป่ะน่ะไอ้คันสีสีน้ำเงินเมื่อกี้ที่มันขับผ่านหลังเราไปอ่ะ
ใช่เหรอ
คันเดียวกันครับน้อง
อ๋อคันเดียวอ๋อคันเดียวกันแพงไหมครับคันนี้แพงไหม
แสนเจ็ดครับแสนเจ็ดไหม
แสนสี่แสนสี่กันนี่แสนสี่
เย็ดโจ้ว่าแต่ทำไมไปร้านรถไม่เห็นเจอรถขายเลยอะแจ็คกี้
มันมันมีจำกัดครับ
อ๋อหมดมีจำกัดด้วยเหรอวันละกี่คันครับเนี่ย
อ่าแล้ว
วันละวันละโอ้มัน
อ่าเมื่อ
เปรตดูพวกเปรตมันชอบฝ่าไฟแดง
อืมชายชายน้องชายพวกเป็นคนดีครับน้องเช่น
ใช่ใช่ใช่
น้องแจ็คกี้เป็นคนดี
นี่คนดีทั้งคันเลยเหรอครับเนี่ย
อ่าผมปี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 คนคนดีก็ได้เฮียก็ได้เนาะ
แป๊บแป๊บนึงโอ้โหเสียงเขาสับอย่างดัง ฮัลโหลครับ
นี่ตัวจริงไหมน่ะ
ฮัลโหลใครอ่ะ
ครับผม
อาติพี่ชาย
ผมแสนว่า
อาติเรียกไม่ตายหายเหรอ พี่ชายนี่อยู่ไหนอ่ะ
มันเป็นเอดตายเหรอฮะ
ลืออยู่ไหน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 ก็ก็เพิ่งแวะมาเลยจ้า
อะไรนะครับลุง
ไม่ต้องเรียกอัวลุงเรียกน้องชายเหมือนเดิมแหละจะเรียกอัวลุงทำไมเล่า โอ้ยจะเป็นน้องชายหรือเหมือนเดิมแหละไม่ต้องมาเรียกมันลุงไม่เอาไม่เอาอย่างนี้อย่างนี้เรียกเฉยเฉยๆพอไม่เอาอย่าเรียกลุง
อ่าลุงขึ้นได้ไหม
ไม่เอาเรียกเฉยเฉยๆขอหน่อยได้ไหมเรียกเฉยเฉยๆได้ไหม
นั่งนั่งขึ้นดิ
อยากไปมีรถจะขึ้นยังไงเราตอนน้ำมันอยู่
ลุงลุงขึ้นดิ
บอกอย่าเรียกลุงเรียกเฉยเฉยๆขออะไรจริงพี่ชายอย่าเรียกอย่างนี้
ไม่ได้คุยกันเลยน้องเชี่ย
เฮ้ยอยากเล่นหรืออยู่ไหนหรืออยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวไปหา
อยู่ไหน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 
โอ้ยโอ้ยอยู่ปั๊มโอ้ยอยู่ปั๊มอยู่กับแจ็คกี้
แต่มันไม่ตายวะ
เนี่ยเดี๋ยวกำลัง
ไม่ไม่ตายไม่ตายหรือปากเสียตีปาก
เจอที่ผับเจอที่ผับ
โอเคเจอที่ผับ